แนะนำเว็บไซต์โหลด icon มากมายต่างๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับผม สามารถเอาไปใช้ในงานตัดต่อหรือว่าทำหน้าปก present อะไรต่างๆได้เยอะแยะเลยนะครับผม เดี๋ยวไปชมในคลิปครับว่าเว็บไซต์เนี่ยมีชื่อว่าอะไร แล้วก็มีวิธีการดาวน์โหลดยังไงบ้างนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้าน IT ต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมเพื่อนๆ คนไหนสนใจแฟลชไดรฟ์สำหรับลง Windows สิบ แล้วก็ลง Windows สิบเอ็ด หรือว่าจะเป็น Microsoft สามหกห้า เนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Line Shopping เลยนะครับผมหรือสามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ขายของของช่อง Team Life ได้นะครับมาเราพูดถึงคลิปวันนี้ดีกว่าคลิปวันนี้ก็จะเป็น trick ในการแนะนำแนะนำเว็บไซต์ที่ใช้ในการดาวน์โหลด icon หรือว่ารูปภาพที่มันเป็น พี เอ็น จี หรือว่าที่มันเป็นรูปภาพเล็กๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในงาน present หรือว่าใช้ในงานตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยได้เยอะแยะมากมายเลยเนาะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ผมใช้ในการโหลด icon นะเพื่อมาตกแต่งภาพหน้าปกของตัวช่อง Team Life นะครับผมวันนี้ก็เลยจะมานำ trick มาแบ่งปันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยโอเคให้ทุกคนเข้าไปที่เบราว์เซอร์ที่ทุกคนใช้งานครับไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือว่า Microsoft Edge ก็แล้วแต่เนาะเข้าไปที่ Google ครับผมแล้วพิมพ์คำว่า F L A T นะครับผม Flat Icon นั่นเองนะครับผม Flat Icon นะผมพิมพ์ตามนี้ F L A T I C O N นะผมกด Enter ไปก็จะขึ้นเว็บไซต์ตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับผมก็กดเข้าไปเนาะหน้าตาเว็บไซต์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยเนาะสมมติเพื่อนๆอยากได้ icon ที่มันเป็นรูปสุนัขละกันรูปสุนัขอ่ะผมค้นคำว่า dog นะครับผม dog แล้วกดค้นหาไปเลยใช้ keyword ในการค้นหาเนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะสมมติอยากค้นหา icon ที่เป็นแมวอย่างเงี้ยก็ใช้คำว่า cat มาค้นนะผมใช้ภาษาไทยค้นไม่ได้เนาะจะไม่เจอนะผมเพราะว่าเป็นเว็บต่างประเทศเนาะอ่ะเราก็จะเจอ icon ที่มันเป็นรูปสุนัขนะผม เยอะแยะมากมายเลยเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้ icon เป็นสีอย่างเงี้ยสมมติถ้าเลือกเป็น black เงี้ย icon ทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นสีดำสีขาวทั้งหมดเลยนะผมอ่ะหรือว่าเลือกเป็นสีอย่างเงี้ย color ตรงเนี้ยปุ๊บนะผมก็จะขึ้นเป็น icon ที่มันเป็นรูปสีต่างๆ มากมายเลยนะผมส่วนมากผมจะเลือกเป็น color นะเพราะว่า icon ที่เป็นรูปสีเนี่ยมันก็จะดูแบบมีมิติแล้วก็ดูดีกว่านะผม สมมติผมอยากได้ icon รูปตัวนี้แล้วกันอ่ะรูปตัวนี้รูปหมาตัวนี้นะผมเราก็กดเข้าไปเนาะแล้วจะขึ้นคำว่า พี เอ็น จี ตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะว่าต้องการไซส์ที่มันเป็นลักษณะไหนผมก็เลือกเป็นไซส์ที่ใหญ่สุดแล้วกัน ห้าร้อยสิบสอง พิกเซลนะผมก็กด พี เอ็น จี ตรงนี้ไปนะผมแล้วก็กด free download นะครับผมสักพักหนึ่งปุ๊บก็จะขึ้นให้เราเซฟว่าเราต้องการเซฟไว้ไหนผมก็เลือกเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วก็กดเซฟไปนะครับผมก็จะขึ้นประมาณนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็ลองเปิดดูนะเป็นสุนัขพันธุ์ชิบ้านะครับผมเปิดดูปุ๊บก็จะได้ icon มาลักษณะนี้เนาะเนี่ยง่ายๆแบบนี้เลยครับผมง่ายๆแบบนี้เลยง่ายๆแล้วก็ free ด้วยนะครับผมอ่าอันนี้โหลดเสร็จก็กดปิดไปนะครับผมอยากได้อันอื่นก็มาดาวน์โหลดได้เนาะแต่บาง icon เนี่ยก็ไม่ได้ให้โหลด free เนาะบาง icon ก็จำกัดนะว่า โหลด free หรือว่าโหลดเสียตังค์นะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็ก็จะมีโหลด free นะพวกที่มันไม่ได้ขึ้นแบบเดี๋ยวนะผมหา icon เสียตังค์ให้ดูก่อน ส่วนมากก็จะเป็น free นั่นแหละส่วนมากก็จะเป็น free นะหา icon ที่มันแบบปกติถ้าเป็นถ้ามันเสียตังค์เนี่ยมันจะขึ้นรูปโล่ข้างบนนะเป็นรูปเหมือนมงกุฎนะครับผม เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาเราจะเอาแบบ icon หรือว่าเราจะเอาเป็นสติกเกอร์นะผมลองเลือกเป็นโหมดสติกเกอร์ดู ว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผมถ้าเลือกเป็นโหมดสติกเกอร์เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เนี่ยขึ้นเป็นแบบ เป็นเหมือนสติกเกอร์ให้เรามาดาวน์โหลดแล้วก็ไปติดตั้ง ผมลองเอามอไซค์ดู มอเตอร์เขียนไง motorcycle อ่ะ เผื่อเอาไปติดรถนะเผื่ออยากใครอยากปริ้นไปติดรถอย่างนี้นะผมก็จะขึ้นลักษณะนี้นะผมเป็นสติกเกอร์นะผมแบบนี้นะผมน่ารักน่ารักเลยเปลี่ยนเป็น icon icon เนี่ยก็จะมีแบบเยอะหน่อยนะผมเยอะหน่อยเลือกเป็น color ปุ๊บอ่ะก็จะขึ้น icon ที่เป็นสีสีมานะครับผมเป็น color มานะครับผมอันนี้ก็ลองไปใช้งานดูนะว่าจะสามารถเอา icon เหล่านี้ไปตกแต่งหรือทำอะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่าเนาะก็เป็น trick อีก trick หนึ่งที่มาแนะนำในวันนี้ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ